มีแน่
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสมองสุบอนนะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มาผมพอกับส่องสาวแพงในตอนนี้นะพี่น้องเนาะอ่ะ อยู่เฮือนอยู่ซ่านที่เก่าพี่น้องกำลัง รอคิดบุตรอยู่พี่น้องเนาะ ใครพอนะมา เสียตีนเฮ็ดอะไรพี่น้องเนาะ
ตัดตีนเห็ดโบด
บ่ได้บ่ได้เพลงบ่ได้แท้ได้ เฮ็ดบดพี่น้อง อ่อนอ่อน
ตัดตีนเห็ด ที่หนึ่งแล้วก็
สบายดีนะแม่สบายดีกล้องแน่
สบายดี ที่หนึ่งเห็ดบดจ้ำแจ่วสุกแล้วก็สุกเห็ดบด ผักย่อเห็ดเกิดใหม่ๆธรรมชาติบ้านเฮา
อ่อนอ่อน มาหลุนน่ะ หาลูกไม่เคยไปเถาไว้ อยากกินแมงเคง
กินธรรมชาติ
อึดแต่แมงเคง
แซ่บยามนี่แหละ
เพลงมาอีกแล้ว อยากอยากพี่น้องเอ้ยเพลงอยากมอดอยากเปิดคลิปหน่อย <laughs> เพลงมาแล้ว อ่าพี่น้องเอ้ย ลิขสิทธิ์คืนนี่ก็ถ่ายก็ลงบ่ได้นะพี่น้องเนาะมันตัดจักสิไปตัดบ่ได้มันเพลงมาต่อ ใหม่เลยเพลง มันดังเพลงแบบพอเปิดแล้ว แม่แล้วกับแม่แต่ว่าเขาก็ <laughs> มาอยู่ก็มาอยู่คนนี้เนาะพอดีเหมาะกับว่าว่าว่าโอ๊ยมายืนใหม่สะดวกสบายถ่ายคลิปว่าแฮกระเต็ก อากาศเย็นนะแม่น้องมีบ่ฮ้อนน้องบ่เอา อากาศดีดีนะ
ธรรมชาติงาม อากาศ
อากาศดีเด้อมัน
อากาศดีบ่ร้อนบ่หนาว
หนาวอยู่ข้างห้องแอร์อยู่แต่บ่ได้เปิดแอร์ทำทำเป็นเวรกูมื้อนะ คือสิคัก คิดแต่เฮ็ดบดกับข้าวแล้วก็
เห็ดบดออกใหม่เห็ดบด ยามเห็ดบดยามอึ่งพี่น้องเอ้ยยาม
นั่นแหละอึ่งกำลัง
อืม
กำลังอึ่งกำลังนั่นกำลัง
ในเฮือนสะแพงบ่ได้กินอึ่งกินกบ
กินอยู่คันแต่บ่เฮ็ด บ่อยากคั่วนะ
กินกับแบบบ่คักสิวไปสิวมาแบบบ่ร้อย คือกินเฮือนอื่นคือ กินพอนะ
ดมเอา บ่ได้กินแบบว่าจริงๆจังๆบ่ได้คั่ว
บ่มักว่าซั่นซะบ่มักกิน เองก็กินได้ดำเทื่อนะ
กินตลอดเนาะ
เองก็มันตอนมันออกใหม่กินอยู่
อืม
หลายเทื่อออกแล้วก็ บ่อยากแล้ว กินแล้วก็จ้ำแจ่วส้ม
ในเงินเลยอยากซื้อจุ่มมันจะเป็นเนาะอยากอยู่บ่
อืม
ซื้อจุ่มเนาะ
อืม
จุ่มบ่มีเงินเมื่อได้เข้าไปเก็บเงิน
เอาลงนะเด้อ
มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นไปแล้วแล้วนี่
มาลง ก็มาเอาสามร้อยค่ะไปให้ เอาเงินอีแผ่นจะติดพันเขียว
เราเบิดหัน พันแปดห้าสิบ ห้าพันแปดห้าสิบหกพันหรือหกพันเอ็ดห้าสิบบ่
อืม ตอนนี้ไปใส่น้ำเกลือล้าง ล้างจากหาน้ำแล้ว อย่ามันหัดนะ
ใส่น้ำเกลือก่อนแล้ววะ อันนี้อันนี้อันนี้นะถึงอยู่นะ
อย่ามันหัด
คนหู้ได้บ่มักหายเลยลูกแพง มาแล้วเตอเนาะไม่ได้มักหายได้ผู้นอนหลิงอยู่ ธรรมชาติเย็นดีคันบ่ฮ้อนแล้วเพิ่นบ่ให้บ่ฮ้อนบ่ขี้บ่เหี่ยว ทำเพิ่นเต็มแล้วหายอยู่ อันนี้เลยแหละ
เลี้ยงง่ายอยู่
เจ้าไหนก็ไปซักยาอะไรนี่แม่อีก บ่แห้งแล้วซักอยู่ขา
แต่ผมก็อยากให้เขาซักขา
ซักแขนมันก่อนนะเด้มันซักอยู่แหละ เขาว่าซักขานะ ขาใหญ่อยู่นะลูกเนาะ
นอนนำ มีแล้วเดี๋ยวมันมีแต่แนมหา
บ่บักดำบักดำพุ่น
เออมันมาเลยยิงเหมือนกระทุนเงือดเหมือนกระทุนใช่มันแล้ว พบแค่พบว่า
แม่นบ่ละบักดำคุบ
มันจะห้อยแขวมันแหละ
หอยเขียวแล้วแม่นบ่ละบักดำเถื่อไม่เข้าทางอื่นได้สับไปเซิงกันแล้วก็เถื่อมาตัวหูมันกัดก็มี
ดำ
นะเลยนะอ้างงี้เลยนะเจะโพนอยู่
มันบ่เจ็บกับบ่มาเฮือน
เออ
จักในคนของเจ้าของผัว
คิดว่าตายไปเลยนะก่อน เย็นแห้งว่ามันลมจนว่านะ ว่า หาสิพาไปเบิ่ง ไปเอามะม่วงมากินกัน
ว่านนี่ ว่านลมแห้งโพดเย็นแห้งโพด
ไปสิขายนะ
บ่ไหว คือสิไข้สิไปหาหมอกลัวแม่ลูกอ่อน
แล้วลูกอ่อนยังสู่ทนลมได้ น้ำหอมเป็นสะเพงกินได้ทุกอย่าง
สิเป็นวิน เป็นวิน
เรียงใหม่ก็สิได้ หาสิบพันพี่น้อง บ่เต็มถุงซ้ำ ไม่จะว่าเขาตุ้ยขึ้นแฮงบ่
โอ้โห
สำนีก็
เดี๋ยวตุ้ย
ตุ้ยแต่ว่าก็บ่ตุ้ยแฮงเนาะจ่อยหลายก็บ่งามเด้ จ่อยหลายเฮาจ่อยหลายเฮาโว้นะ
ห้าสิบพัน
อ่าลง
เป็นเจ็ด เจ็ดสิบบาทเออเงินไทย
เจ็ดสิบบาทพี่น้องอันนี้เห็ดบดอยู่ไทยห้องเฮ็ดหยังแม่
เออเฮ็ดบดคือกันนี่แหละ
บ่
อ้าวช่างมานี่
เป็น <laughs> เป็นหยังลูกเงื้อเงื้อเงื้อคนเดียวอะ บ่ บ่เป็นอะไรลูกข่อย
ไปถิ่มไปถิ่มใส่เหงาคูนบริเถื่อมันออก
เอา เฮ้ย
เถื่อพี่หนามันออก
ไอ้ ไอ้แรปเตอร์เอ้ยนั่นลึงน่ะ มาเห็ดกินใส่อีแม่ไว้ลูกก็ ไปว่าเอ้ย
เด้อ
อ่ะ ไว้ลูกก็เอ้ยเด้อนั่นลึงน่ะ มาเห็ดกินใส่อีแม่นั่นลึงน่ะไอ้แรปเตอร์น่ะโอ้ย บริยาตกล้องแนมอยู่นั่นลึงน่ะ เออบอกกับบอกกับปลาลุงไว้ สบายดีเอ้ย <laughs> มีแต่เจียงเอออ่ะ อ่ะสแปงกับสิไปติข้าวเหนียวคุณเอาพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอามาเฮ็ดกินอยู่นอกเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันบ่ลมเนาะพี่น้องเนาะ สิข้าวเหนียวก็ก็สิล้างเฮ็ด
อืมเด้อ มาพี่เด้อ แค่เกียร์บอกค่ะ
อ๋อฮะ อันเด้ สวยเลยเด้อ ไป
ตอนนั้นชวนเมียเอามายิงอีก งามมาก็ได้สองเดือน งามมาก็ได้สองเดือนผิดกัน งามมาก็ได้สองเดือนผิดกันแล้ว ให้มันใหญ่สะก่อนนะครับเนาะ
โอ้ยสิเอาง่ายสามปีจังเอาได้
ยังหวานแล้ว
ผ่ายิบก็ยังบ่ทันนั่นข้างในก็ยังบ่ทันดีคักนะคะเบิ่งยังเครื่องอยู่ แกลูกผู้หญิงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปะยาวว่ะ เอาผู้หญิงอีกเพิ่นว่ะ สามปีเพิ่นละจังได๋พี่น้องคันบ่ได้คันบ่ซ้ำคันสะแพงออกธรรมชาตินี่เอาได้อยู่พี่น้องเอ้ย สิเอาให้ดอก ใส่ไว้ก่อนนะไปเอาหม่วงก่อนเด้อ
อืม แล้วก็ซื้อไปขายธรรมศาสตร์ ธรรมชาติ ย่างไป
พี่น้อง สะแพงสิพาไปเอาหมกม่วงพี่น้องเอ้ยซื้อไปถุงกันว่าหมองไข่ตก เก็บมาให้บะยาอ่านเพียงเนาะ ก่อนบ่ไปนำกระยามันสิกัด
ก้อนมาไม่เด้ออย่าไปเด้อก้อน ไปมาไหม
อ่ะสะแพงกับสีอย่างพอพูดนะเพียงเนาะไปทางเฮือน ไปเอาหมากโมง งามนานี่ป้าคักขนาดนะพี่น้องเอ้ย เห็นสีวิวงามเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติพี่น้องทงไห่ทงนางาม เก็บมะม่วงนะพี่น้องเนาะ เก็บพี่ก็ขาดพี่น้องเลย เออเลยพี่น้องเอ้ย ก็สะแพงปลูกกัน ปลูกดอกหมากปลูกหมากมะม่วงมาอย่างเอาแพง ถ้าแพงสิเอาไปอัน เห็ดเป็นผุ่นนะพี่น้องเนาะแม่นบ่พี่น้องอืม ผุ่นงัวไป เลย พักอยู่ได้ อย่างหลัดกันนะเพียงเนาะ พูดว่างิ้วกะ น้องกระบกเราไม่ได้ไปใกล้จ้าเถื่อน้อง ปีนี้มางิ้วเขาบ่เอาพี่หลายหลายมันอยู่จนปงใหม่พุ่น แต่กูปีนี้เขาเอาไปอันเห็ดเห็ดเสือเห็ดมอนนะเพียงเนาะ กินหมกม่วงวันนี้กินก็กินบ่หลายนะพี่น้องเอ้ยคือบ่ยาว บ่ยาวเลยแล้วกินหลาย สะแพงกินดำเปียงดำหมากะ อีกพ่อเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ทางนี้ยังบ่ไต่ไฟอยู่ทางนี้ อ่ะม่วงพี่น้องเห็นบ่ สิเอาม่วงกันพี่น้องเนาะ หมูไข่ ขอลายพี่น้อง ลายเมื่อมันกิน มาพี่น้อง เอาหัวกันนะพี่น้อง เพลงใหม่เลย เสือเห็ดนะพี่น้องเนาะ เห็ดกะงามงามพี่น้องเอ้ย สั่งเพลงได้
แข่งใส่ไข่
ฮะ
มันนอนแข่งกันกับบักเขา
อะไรก็
นอนแข่งกันกับบักเขา
อ่ะแม่จะสีสุบนะบ่ หนึ่งก็บ่จังสุบอ่ะ
อืม
งามๆพี่น้องเห็ดบด บดกันเลยเนาะ ร้อยพี่น้อง อ่าผมพี่น้องสะแพงกับสิได้ขอปิดคลิปแล้วเนาะ ไปเจอกันตอนกินเห็ดบดมันก็สิถ่ายเป็นพี่น้องทำบ่ถ่ายก็แสดงว่ามีเพลงก็พี่น้องสะแพงก็ ถ่ายยากนะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมคลิปสะแพงโดยที่บ่ขาดโฆษณานะพี่น้องเนาะถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่บ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะอ่าสะแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้องจงมี
ซื้อน้ำให้ลูกกินเด้อจอกหนึ่ง
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีคลิปนี้ก็กราบสบายด
แต่โอ้ก็ได้แต่เลี้ยงก็ได้
ี โอ้ยแม่งเมาพี่น้อง
เป๊ปซี่